สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Ikkyusang Channel นะครับ เย้เดี๋ยวนี้เราก็อยู่กันในเกมเศรษฐีนี่นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นการอัปเดตแผนที่ใหม่แล้วก็ตัวละครใหม่นะครับ ก็คือเจ้าตำนานคารินนั่นเองนะครับ เป็นสาวน้อยแวมไพร์นะครับทุกคน ซึ่งก็จะมากับ skill เรียกว่าใหม่ไหมอ่ะ ไม่ใหม่ปะ <laughs> คือมันแทบจะเหมือนอีกาของเขาเลยนะครับทุกคน แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็นค้างคาว แต่ไม่มีขโมย marble แต่จะเป็นการ สาบเขาเรียกอะไรนะ debuff กุหลาบหรือว่าไอแสงจันทร์นะครับ ใส่ตอนเราทำการเรียกฝั่งตรงข้ามมาเลยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์อันตรายก็จะใช้ดีมากนะครับสำหรับยุคนี้นะถ้าเจอน้องนะครับ โอเค ก็ skill คร่าวๆนะครับ ก็จะเหมือนพี่โคเลยเป็นค้างคาวนะครับ แล้วก็มีป้องกันขโมย marble 60% แล้วก็ 55% ยกเลิก skill เรียกฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็มากันพี่โคกับตัวเองได้นั่นเองนะครับ ส่วน skill ที่2นะครับก็จะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ ที่สามารถทอยล่าหน้าหลังได้นะครับ แล้วก็ลงตรงนั้นได้เลย แล้วก็จะมีสาบหุ่นกระบอกกับลบสิ่งติดตั้งนะครับ ส่วน costume ก็จะเป็น Marble หายไปนะครับ ก็มีโอกาส 70% ที่ฝั่งตรงข้ามตกเมืองเรานะครับ Marble จะหายไปหมดเลย ใช่ ซึ่งเดี๋ยวจะแอบมาแอบบ่น costume ให้ฟังนะครับทุกคนตอนท้ายคลิปนะ <laughs> โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวน้องคารินนะครับ โอเค ผมมีอยู่ทั้งหมด 21,000 เพชรนะครับ แต่ผมคิดว่าผมสามารถปิดได้นะครับ <laughs> ไม่น่าหมดเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเช็คร้านค้าก่อน โอ้ยเขาเอาลิลลี่มาขายว่ะทุกคน โอ้ยถูกอยู่นะ ได้ทั้ง costume ได้ทั้งจี้เลยนะ ก็คือเหมาะกับผู้เล่นใหม่มาก ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ skip ไปเลย ไม่ใช่ skip ดิเขาเรียกอะไรนะ ทำการเร่งความเร็วตอนสุ่มแล้วกันนะครับ จะได้ไม่น่าเบื่อไปนะครับ ส่วนของที่จะล็อกนะครับ ID ผมโดนล็อกเป็นชุดนะครับ แมวออกดีมาก แต่ชุดคือแบบ ออกยากสุดๆ หมดเยอะเพราะชุดเลยนะครับ ไม่งั้นก็คงจะปิดไปตั้งนานแล้วนะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปรอดูบทสรุปกันเลย โอเคครับทุกคนก็มาจบที่ลูกอมดาวนะครับ ก็คือไม่คิดว่าจะออกหรอกตอนแรกได้แค่9ชุดนะครับสำหรับชุดนะ แล้วก็แบบเฮ้ยเอาไงดีวะเราจะเสียเงินเพิ่มหรอหรือไงดี ก็เลยตัดสินใจกดลูกอมดาวนะครับ สรุปออกชุดทุกคนคือโชคดีมาก โอเค ก็เลยปิดมาแล้วนะครับตำนานคารินนะจัด costume มาเรียบร้อยแล้วเพราะว่า costume เนี่ยก็เหมาะดีเหมือนกันนะครับทุกคนก็เราไม่มีขโมย marble ใช่ไหมล่ะถ้าเราเอา marble หายไปมาแทนได้มันก็จะคล้ายๆพี่โคเลยแถมโหดกว่าด้วยเพราะมี debuff นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับทุกคนเข้าสู่ช่วง test ตัวละครเลย จี้ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ หมวกชาร์จโล่แปนปลาหมึก แล้วก็จะใช้เป็นหนูแฮมสเตอร์นะครับ ที่จะสามารถกลับหัวมุมกับป้องกันการทาสีและทำลายเต่าได้นะครับ ก็เน้นสับ debuff ฝั่งตรงข้ามเยอะๆไปเลยตามที่ผมคิดนะ ส่วนจี้ชิ้นสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะใส่ก็จะใส่เป็น biker กระต่ายดำนะครับ ก็จี้เนี่ยจะคล้ายๆพี่โคเลย แต่ว่าเราต้องใช้แปนใช่ไหมเพราะพี่โคอ่ะมีแปนแต่เราไม่มีแล้วก็มาว่ากันที่ skill ของน้องคารินอีกรอบนะครับ ก็จะเป็นการเรียกฝั่งตรงข้ามมานะครับ พร้อมติด debuff กุหลาบนะครับแล้วก็อีก skill ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้านะครับ แล้วก็จะมีป้องกันการเรียกนะครับ แล้วก็จะมีป้องกันขโมย marble ด้วย ใช่ ส่วน skill ที่2เนี่ยก็เป็นเกาะลอยฟ้า แล้วก็จะเป็นในส่วนของลบสิ่งติดตั้งและสาบหุ่นกระบอกฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเคครับ เราก็มาเจอกับตัวต้นแบบแล้วนะครับ ตำนานพี่โครนะ แล้วจี้แน่นอยู่นะเนี่ย น่ากลัวนะ โอเค ก็คือเราจะเสียเปรียบเขาที่ว่าเราไม่มีแป้นนะครับ เราต้องใส่แป้นมา แต่เขาก็ต้องเสียช่องใส่เกาะลอยฟ้า แต่เราไม่ต้องใส่เกาะลอยฟ้านะครับ ก็แลกกันไปคนละหมัด ประมาณนี้ เข้ามาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะ พี่โคได้ทอยคนแรกนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเราเจอตัวคล้ายๆกันใช่ไหม แล้วใครได้ทอยคนแรกก็คือก้าวขาเข้าประตูนรกไปแล้วนะครับ เกินครึ่งขา <laughs> น่ากลัวมากสำหรับคนทอยคนแรกในยุคนี้นะครับ ถ้าเจอสายล้มนะ โอเค เขาพยายามมีเมืองทุกลายเลยนะครับ เขาจะได้โจมตีเราได้เนาะ ตาเราถอยแล้วเราเริ่มที่เบิ้ล4นะครับ เราก็มาลุ้นแปนปลาหมึกกัน ซึ่งแปนปลาหมึกเนี่ยเปอร์เซ็นต์ติดเยอะอยู่นะทุกคน มันควรจะติดไหมอ่ะ โอเค ติดตามที่คาดหวังนะครับ เรียกฝั่งตรงข้ามเลย โอเคครับ เราทำการสลายโล่เขาได้นะครับ ก็คือเราแปะ debuff เป็นการสลายโล่ แล้วก็ทำการเรียกนะครับ ถึงเชิญเข้านะ ซึ่งถ้าเจอน้องคารินเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเข้าสู่ยุคของน้องคารินเต็มตัวเนี่ย ผมว่าเอฟเฟกต์ป้องกัน เอฟเฟกต์อันตรายอ่ะ จำเป็นมากๆนะครับทุกคน เห็นป้าเขาใส่ไอ้โดรนที่มันกันเอฟเฟกต์อันตรายได้อ่ะ เขาไม่ติด debuff เลยนะ กลายเป็นว่าเขาโดนดึงอย่างเดียว เราก็จะ ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับสำหรับตัวเรานะ แล้วเมืองก็ถูกด้วย ต้องเน้นตกเมืองบ่อยมากๆนะครับสำหรับคารินนะ ไม่มีอะไรที่ทำให้เมืองแพงได้เลย แปนปลาหมึกเลยเป็นสิ่งจำเป็นมากนะครับ เราน่าจะไม่รอดนะครับ พี่โคเขาทอยแม่นมากเลยตัดภาพมาเราเมื่อกี้ทอยสุดหลอดออก11นะครับทุกคน อาจจะแพ้ได้เลยนะ ถ้าเขาทอย2หรืออะไรอีกสักอย่างเนี่ย เขาทอยนะครับ ทอยแม่นจังอะ <laughs> เต่าเดียวกันแน่นะ โดนเรียกแล้วครับทุกคน โดน โอเค ติด debuff ด้วยทุกคนอันนี้ งานหยาบเลยนะ เพราะว่าด่านเนี้ยไม่มีล้าง debuff เว้ยทุกคน ถ้าติด debuff นี่คือแทบจะต้องยอมแพ้เลยนะ และคิดว่าน่าจะต้องยอมแพ้จริงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาทอย3หรือทอยอะไรได้อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือเราโดนเรียกนี่คือจบเลยนะ skill 55% คือหวังผลแทบไม่ได้เลยทุกคน มันโดนทุกดอกเลยจริงๆ เห็นปะ โดนอีกแล้ว อ๋อโอเค ยังมีไบเกอร์กระต่ายดำช่วยชีวิตเราไว้นะครับทุกคน เรายังรอดอยู่ แล้วน่าจะติด debuff เปล่าเราก็ดูไม่ได้นะ มันอยู่หล้นจอพอดีเลยอะเดี๋ยว แต่ถ้าติดนี่คือผมต้องยอมแพ้เลยนะ เดี๋ยวทอยเบิ้ล2ก่อน ออก4อะไรเนี่ย อ่ะ warp อ๋อ เราติด debuff อยู่ โอเค โอเคเลย ตามนั้นครับ รอบนี้ก็ต้องยอมแพ้ไปตามระเบียบนะครับ โอ้เขาทอยตกเมืองเราอะ เนี่ย ไอ้ marble หายไปมันไม่ทำงานนะทุกคน คือเนี่ย คือสิ่งที่อยากจะบ่นก็คือผมลองเล่นมาหลายรอบแล้ว 70% ติดยากมาก แบบแทบไม่ค่อยติดเลยอะ แล้วตัดการ์ดก็ไม่ออก ถ้าตัดการ์ดออกยังพอชนะอยู่นะ เขาอุตส่าห์พลาดแล้วแต่เราพลาดกว่า <laughs> เรียบร้อยครับ อันนี้คือผมจะต้องยอมเลยนะ คงเล่นต่อไม่ไหวแล้วล่ะ ติด debuff กุหลาบเนี่ย โอเค <laughs> ไปเจอกันที่เกมต่อไปเลยดีกว่าครับ ก็มา test ให้ดูประมาณนี้นะครับ ว่า skill ของน้องคารินเนี่ยมันประมาณนี้เนาะ ต่อไปมาเจอเดทนะครับ เราได้ทอยเป็นคนที่2 โอเค หายใจได้อีก1เปราะนะครับ อ่ะ เดททอย3 ไม่ได้เอาเขาน่าจะแบบไม่มีอารมณ์เล่นไหม ทำไมเขาไม่ทอยเบิ้ลน่ะ โอเค ไม่เป็นไร เราก็มาช่วยสนอง need เขาดีกว่า ถ้าเธอไม่อยากเล่นแล้ว เดี๋ยวเราก็จัดให้ แปนติดนะครับ แปนปลาหมึกค่อนข้างหวังผล ใช่ ผมลืมบอกว่าผมไปเปลี่ยนใช้รองเท้าติดปีกของพี่โคมานะครับ ก็เอาจี้ไอ้นี่ออกนะครับ แฮมทาโร่ออกนะครับ ก็จะมาใช้เป็นรองเท้าติดปีกโคแทน เพราะว่าเพื่อเราฟุกขังคุกฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เอฟเฟกต์อันตรายมันจะได้ทำงานได้ง่ายหน่อยนะครับ โอเค เรียกลงเมืองเดิมเลย เพราะเมืองเราถูกมาก น่าจะยอมแล้วไหม <laughs> คงไม่อยากเล่นต่อแล้วแหละดูจากการทอยเมื่อกี้นะ ซึ่งพอผมมาลองเล่นเซตเนี้ยผมรู้สึกว่าเซตเนี้ยค่อนข้างเสถียรกว่าเซตที่แล้วนะครับ เซตที่แล้วมีป้องกันทาสีก็จริงแต่ว่ามันโจมตีเขายากนะครับ ถ้าเขามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเรามีขังคุกเนี่ยแล้วเราขังเขาติดสักดอกนึงเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆเลย รอบนี้มาเจอพี่พระอภัยมณีนะครับ แล้วเราทอยคนแรกยอมแพ้เลยได้ไหมอะ ยอมแพ้เลยได้ไหมโอเค เดี๋ยวเราทอยถอยหลังไปก่อน
นายไม่ควรที่จะย้าย ตาฉันแล้ว
3เนี่ยผมว่าคุมเต่าแล้วมันเพี้ยนเพี้ยนไหมผมว่าเพี้ยนนะ แล้วก็เห็นไหมครับทุกคนไอเอฟเฟกต์สลายมาเวลของตรงข้ามไม่ติดเลย แทบจะไม่ติดเลยนะครับทุกคน ไม่ดีตั้งแต่รีวิวมาหลาย2เกม3เกมเนี่ยยังไม่ติดเลย ใช่ เดี๋ยวรอดูเลยเกมนี้นะว่ามันจะติดไหม 70% เลยนะเพื่อน เอาละเขามาละเขามาละ แปนติดแล้วด้วยเดี๋ยวโอ้อัญเชิญวิญญาณน้ำไม่ติดโอเคทุกคนเราน่าจะรอดแล้วล่ะเพราะว่าเขาต้องตกอีกหนึ่งทีใช่ไหมเพื่อที่จะอัญเชิญวิญญาณน้ำแล้วเขาก็ทอยต่อไม่ได้แล้ว โอ้เบอร์12ด้วยออกกรอบไม่มีสวยเอาล่ะได้เวลาสนองตัณหาพี่โพพี่พระอภัยแล้วล่ะ เบอร์12นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาไงดีวะลุ้นแปนไหมลุ้นแปนดีกว่า แปนไม่ติดเสี่ยงตายมากอุตส่าห์จะไอ้นี่ได้ โอเคไม่เป็นไรรอบนี้คุมเต่าโอเคอยู่ น่าจะติดนะครับอัญเชิญค้างคาวติดเรียบร้อยครับโล่เขาหมดแล้วเดี๋ยวเราจะทำการ โดดไปสร้างแลนด์มาร์กนะครับ เน้นตกเมืองตัวเองบ่อยๆนะครับเพราะเมืองถูกจริงๆเดี๋ยวถอยหลังเป็น9นะครับ รอบนี้แหละเขาโดนเราเชิญแล้ว คูณ16นะครับมาดูว่าสลายมาเบิลจะติดไหมนะไม่ติดครับทุกคนเห็นปะมันติดยากมากขังฟองยังติดง่ายกว่าเยอะเลยเปอร์เซ็นต์พอกันแท้ๆนะ เดี๋ยวเราเสี่ยงกระโดดไปเลยแล้วกันนะ น่าจะไม่ถึงกับเพียงพำนะ โอเคพี่พระอภัยมณีได้เวลาแก้ตัวแล้วครับ ขายเมืองเขาจะยอมเลยไหมโอเคเขาสู้นะครับหรือเขาไม่เห็นเหมือนเราปะใช่ไหมโอ้โลซูเปอร์เขาชาร์จเต็มเลยว่ะ เขาเดินชนวิญญาณน้ำนะครับสลายโล่เราไปแต่เรามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะครับเราจะไม่โดนสาป เขาติด debuff เราอยู่โอเคเขาน่าจะไม่เห็นเหมือนตอนนั้นที่ผมเล่นแน่เลย อย่างนี้สู้ง่ายแล้วครับเพราะว่าด่านนี้มันไม่มีล้าง debuff ทุกคนเพราะงั้นเขาก็จะทำอะไรลำบากมากๆนะครับ โอเค เดี๋ยวทอยออกมาเลยออกอะไรออกเบิ้ล10โอเคพี่พาภัยร้องไห้แล้วล่ะเกมอวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราโดดลงเมืองเดิมเลยครับ โดดไป เบิ้ล2นะครับ รอบนี้น่าจะจบแล้วล่ะ ติดไหมติดโอเคเรียบร้อยครับโดนเชิญนะ สวยงามครับสำหรับเกมนี้นะ <laughs> มาต่อกันที่เกมสุดท้ายแล้วกันนะครับมาดูกันว่าน้องคารินจะติดไหมไอ้สไลด์มาเบิลเนี่ยคือไม่เห็นเลยยังไม่เห็นจริงๆ4-3 เกมเนี่ยมาดูที่เกมที่4กันว่ามันจะติดไหมนะเจอเป็นน้องฮารายองนะครับชุดแบบนี้ตำนานชัวร์ เราได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ
รับเข้าสู่อารีนา
เบิ้ล2ไปแล้ว <laughs> ไม่รู้จะทอยอะไรจะทอยว่า12เบอร์นะครับไปทอยเป็นเบิ้ล2แทนนะ เริ่มคนแรกก็จะวงเวงหน่อยนะสายลมนะ โอเคทอย5ไหมออกไหม เยี่ยม แปนติดหมดนะครับสร้างเมืองตรง10กระโดดเน้นกลับเมืองบ่อยๆนะครับ ตอนนี้เมืองเริ่มได้ที่แล้วเริ่มแพ้ได้ที่แล้วเดี๋ยวรอดูฝั่งตรงข้ามทอยนะครับว่าจะไปตกตรงไหนนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
น้องฮารายองกลับเมืองไหมหรือว่าจะสร้างเมืองที่ลายบนเอ่ย โอเคเขาสร้างเมืองที่ลายบนนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทอยเบิ้ล12นะครับ เนี่ยหน้าพอเจอตัวละครแบบนี้คุมเต่าแม่นมาก สงสารคนที่เจออ้าวค้างคาวไม่ติดโอเคยังมีว่าวอยู่บ้างนะครับ เอาละเบิ้ลลง10แล้วกันครับเน้นชัวร์ดีกว่ากลัวแปนไม่ติดนะ ตอนนี้น้องฮารายองมีโล่อยู่ชั้นหนึ่งไม่เป็นไรนะครับน่าจะเรียกติดอยู่โอเคเรียกติดนะครับ ขังฟองไหมขังฟองโอ้เขาโยนระเบิดใส่เราว่ะ ร้ายกาจ โอเคกลับเมืองครับเน้นเมืองแพงนะ จริงๆความสามารถที่ว่าตกในแถวเดียวกันแล้วสาผมบอกสำหรับตัวน้องคารินใช้น้อยมากครับทุกคน โอเค เรียกเขาอีกรอบหนึ่งรอบนี้เขาติด debuff แล้วนะครับเพราะเขาไม่มีโล่นะ ตัดการ์ดไม่ทำงานหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเมืองแพงไปอีก ไอ้ทุกคน costume ติดตอนเขาเหลือ 2M อะเอามาทำอะไรวะ <laughs> ติดทำไม น้องฮารายองไม่ถอยลงพื้นที่ว่างนะครับกันเอฟเฟกต์ debuff นะ ไม่เป็นไรครับน้องไม่ต้องเหนื่อยแล้วล่ะ รางมังกรเขาติดนะครับเราไม่ถอยหลังอยู่ละ ไม่8ก็6นะครับ โอเคออก8เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราดึงมาเมืองแพงนี้เลยนะ ถูกๆไม่ชอบอยากเสียแพงๆนะครับ เรียบร้อยครับ โอ้คอตุมติดคอตุมติดทุกคน <laughs> ติดทำไมอ่ะ ตอนเกมตึงๆมันไม่ติดวะ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้องคารินนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวเลยก็คือ คุมเต่าแอบเพี้ยนกับ costume ติดยากมากทุกคน ส่วน skill อื่นค่อนข้างโอเคนะครับ มีติดไม่ติดบ้างสลับกันไปนะ แต่ skill ป้องกันการเล่นเนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีจี้ที่มันเซ็ตดีกว่านี้มาแนะนำผมลงช่องคอมเมนต์ได้นะครับ ผมก็ยังจัดจี้ไม่ค่อยเก่งมาก คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย ลาละ